วาวาณิชชา เผยเลื่อนงานแต่งไปปลายปีหน้ารักยังแฮปปี้แต่ขอโฟกัสธุรกิจก่อน ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวแล้ว สำหรับนางเอกสาววาวาณิชชาโชคประจักษ์ชัดหลังจากถูกแฟนหนุ่มชาวนิวซีแลนด์ เฮนรี่เรนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน โดยเจ้าตัวก็ได้ตอบ say yes ไปเป็นที่เรียบร้อย แต่กระนั้นนักแสดงสาวก็มีธุรกิจใหม่ที่ทำร่วมกับหวานใจ ซึ่งเรียกได้ว่านักแสดงสาวทุ่มเทสุดๆทำเอาถึงกับต้องเลื่อน plan งานแต่งออกไปอีก เมื่อเจอสาววาวาที่มาร่วมงานประกาศผลรางวัล Central Beauty Award สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ออกมาเปิดใจกับเรื่องนี้ว่า เหมือนเลื่อน plan งานแต่ง หลายๆ อย่างยังไม่พร้อมด้วยค่ะ ธุรกิจตอนนี้ว่ากำลังเริ่มทำก็ถือว่าว่าเปลี่ยนบทบาทจากนักแสดงอย่างเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็นสิบปีมาเป็นนักธุรกิจมันมีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงมันก็เลยเหมือนแบบโฟกัสกับงานและธุรกิจเป็นหลักก่อน มีกำหนดใหม่หรือยังว่าเป็นช่วงไหน คิดว่าน่าจะปลายปีหน้าค่ะ พอมันเลื่อนแบบนี้แล้วมันมีผลกระทบยังไงบ้าง ก็ยังไม่ได้มี plan ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นก็ไม่ได้มีผลกระทบเยอะมาก ส่วนมากทั้งวาและแฟนก็มาโฟกัสธุรกิจเป็นหลักกันก่อน หรือว่าถือเคล็ดหรือว่ามีมูอะไร ก็มีจังหวะคือหลัง สามสิบสาม แต่จริงๆปีนี้คือ สามสิบสาม แล้วกรกฎาคมที่ผ่านมาได้ผ่านช่วงนั้นไปแล้ว จริงๆก็แต่งเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ก็คือโฟกัสธุรกิจเป็นหลักก่อน โฟกัสธุรกิจเป็นหลักไม่ได้มีปัญหาอื่นใช่ไหม ใช่นะตอนนี้เพราะว่ามันเป็นธุรกิจใหม่ที่เรามีความรู้น้อย เราก็เลยต้องใช้เวลาศึกษาให้มากและทำความเข้าใจกับมัน ถึงจะสามารถทำให้ธุรกิจมาดำเนินต่อไปได้ ที่ไทยไหม ที่ไทยค่ะ ก็มีทั้งคาเฟ่ก็เป็นธุรกิจอาหารเครื่องดื่มที่ใหม่ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก แต่ล่าสุดเรามีเป็นคลินิกเสริมความงาม ชื่อ Money and Soul อยู่ที่เขาหลักจังหวัดพังงาค่ะ เราต้องทำงานกับหมอกับพยาบาลกับยากับสิ่งใหม่ๆที่เราต้องเรียนรู้ เราทำคนเดียวหรือว่าแฟนมาช่วย ก็มีแฟนแล้วก็มีเพื่อนๆอีกประมาณ สามถึงสี่ คนที่ร่วมหุ้นด้วยกันแล้วก็ทำเป็นคลินิกนี้ขึ้นมาจริงๆ อาจจะจัดทั้งสองที่ทั้งนิวซีแลนด์ด้วยและก็ไทยด้วย งานในวงการอย่างเดียวไม่พอแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ว่ามองว่างานในวงการร่างกายเรามันมีอายุ แต่การสร้างธุรกิจสามารถสร้างให้แข็งแรงขึ้นได้ ในฐานะที่ทำธุรกิจเครียดไหมหรือกดดันตัวเอง เครียดค่ะ แล้วก็กดดันเยอะ เพราะอย่างที่บอกคือเราเป็นนักแสดงมาเป็นสิบปี พอเรามาเป็นนักธุรกิจเหมือนเราเริ่มช้ากว่าคนอื่นนิดนึง แต่ก็เริ่มช้าดีกว่าไม่เริ่มเลย ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราทุ่มเทให้มันมากๆ ที่จริงการเลื่อนงานแต่งไปแบบนี้แฟนเขาโอเคใช่ไหม เขาก็โอเคนะคะ เขาก็เข้าใจสถานการณ์เพราะว่าธุรกิจพอเป็นในไทยวาจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ เขาก็จะแบบเข้าใจเรารู้ว่าเรางานหนัก จริงๆเลิกเดิมเราเมื่อไหร่นะ น่าจะประมาณสองปีที่แล้ว พอมีเรื่องแบบนี้แฟนๆเขาก็จะมองว่ายังรักกันอยู่ใช่ไหม ยังรักกันดีค่ะ ปกติปกติก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างตามธรรมชาติ เรื่องธุรกิจเรามีปากมีเสียงกันไหม ค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะอย่างที่บอกเราใหม่ด้วย และเราก็ยังไม่ชินกับความกังวลเวลาเราลงทุนไปจะกลับมายังไง แพทเทิร์นมันไม่เหมือนเดิม ช่วงแรกๆก็เลยทะเลาะกันเยอะ เราก็จะเคลียร์กันว่าเขาอะเก่งเรื่องตัวเลขเก่งเรื่องสถิติเก่งเรื่องบัญชีหลังบ้าน เราจะเก่งเรื่องหน้าบ้านดูภาพลักษณ์ธุรกิจเรื่อง product เอาอะไรมาขายดี บริการต้องเป็นยังไงคุณภาพหรือสินค้าและบริการเป็นวาที่ต้องดูแล มีปัญหาแค่เรื่องงานแหละเรื่องส่วนตัวยังพอคุยกันได้นะ เรื่องส่วนตัวก็พอได้ค่ะ ยิ้ม ก็มีตึงๆกันหลายรอบ แต่ว่าคิดว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ อย่างนี้เราเคลียร์กันยังไง มันก็มีหลายเรื่องเนาะ แต่ละเรื่องบางเรื่องก็เคลียร์ได้เลยตอนนั้น บางเรื่องก็ค่อยๆปรับกันไป